สวัสดีครับ วันนี้มีเหรียญหลวงปู่เอี่ยม วัดโคนอนนะครับ ปี15นะครับ เป็นเหรียญที่ เหนียวไม่แพ้กับวัดหนังนะครับ เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ สูงอีกหนึ่งรุ่นนะครับของ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ สายหลวงปู่เอี่ยม อันนี้เหรียญปี15เป็นเหรียญที่หลวงปู่โต๊ะเป็นประธาน ในพิธีปลุกเสกนะครับ เหรียญรุ่นนี้ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่นะ เราก็มีกระไหล่เงินมีหน้ากากเงินมา1องค์นะครับ อันนี้เป็นทองแดง ผิวไฟหน้ากากเงินนะครับ มาดูรายละเอียดนะ รายละเอียดพระ ความคมนะครับ ความคมนี่ คมตั้งแต่องค์พระนะครับ ดันพื้นนะ ดันพื้น เส้นเสี้ยน สายฝนนี่ โอ้โห มีทุกอนูเลยครับ มี ทุกซอกทุกมุมนะ เป็นเส้นวิ่งเยอะนะครับ นะครับ องค์หลวงพ่อนะครับ เหรียญผมว่าเหรียญทำออกมาได้คมชัดนะครับ รายละเอียด เก็บงานมาดีมากนะครับ เก็บงาน แกะออกมาได้ อลังการมาก ถ้าของเก๊คิดทำนี่ต้อง <laughs> คิดหนักหน่อยนะครับ ผมว่าเหรียญจริงเขาสวยมากนะครับ พื้นเหรียญนะ ตัวหนังสือ เป็นแท่งนะครับ แล้วก็ มีเส้นวิ่งนะฮะ ทั่วทั้งเหรียญ เอางี้ดีกว่านะพี่นะ วิ่งทั่วทั้งเหรียญ ตรงนี้สวยมากนะครับ ขอบนะครับ ขอบเหรียญนี่เป็นการตัดแบบหักครึ่งนะครับ ตัดและหักครึ่ง ดูกล้องไม่ค่อยชัดนะ <laughs> นะฮะตัดแล้วตัดเกือบขาดนะ ตัดเกือบขาด บางจุดตัดขาดนะครับ แต่ ส่วนมากเราจะตัดแล้วก็หักนะครับ ตัดและหัก เหรียญรุ่นนี้นะครับถ้าแบบว่า เหรียญเป็นทองแดงผิวไฟเนี่ยอยู่ที่ราคาประมาณ 1,000 บวกลบนะครับ 1,000 บวกลบ สวยๆก็ประมาณ พันต้นๆนะครับถ้าหย่อนลงมาก็มา 700-800 600-700-800 เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย เหรียญนี้สวยครับอันนี้แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญ ทองแดง ผิวไฟหน้ากากเงินนะครับ เหรียญนี้ก็อยู่ที่พัน กลางๆนะครับพันกลางๆ 1,300 1,400 อะไรเงี้ยครับ แล้วแต่คนชอบแบบมีออปชั่นพิเศษนะ ความคมของเหรียญเนี่ย ผมว่ามีเสน่ห์ครับเหรียญรุ่นนี้นะ น่าสะสมนะครับประสบการณ์ดีนะรุ่นนี้ ใครมีพระ เครื่องนะครับ จะแบ่งบูชา หรือจะขอแบ่งก็ติดต่อมาทาง LINE ID นะครับ ACALLVETE นะครับ ลายนี้นะครับ <laughs> เพิ่งเขียนลืมเขียน ACALLVETE นะครับ